สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง MilkTea อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ MilkTea นะคะ จะพาคุณพี่มาเล่นสล็อตค่าย FC นะคะ วันนี้เราจะไปที่สล็อตค่าย FC นะคะพี่ๆ แล้วเราก็ไปดูเกมกันเลยว่าเราจะไปเกมไหนกันดีนะคะ ดูดิ มันมีหลายค่าย มันมีหลายเกมมากเลยพี่เหมือนกับสล็อต PG เลยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ดูนะ วันนี้น้องจะพาคุณพี่ไปเล่นอันนี้นะ คือเกมฟองฟองฮูนะคะ คุณพี่ฟองฟองฮูนะคะ ก็คล้ายๆกับอะไรสักอย่างหนึ่งของ PG นะคะ นั่นแหละ มีเครดิตที่ 1,000 บาทนะคะ ตอนนี้น้องกดไปที่อุ้ย60เลยเราไม่เอา 30 นะคะ ไปที่100หมุนกันเลยจ้า คนแฟร์ๆแบบเรานะคะ คนเฮิร์ตแบบเราก็ให้มันหมุนอัตโนมัติและเทอร์โบไปเลยนะคะพี่ๆ รับไปที่ 400 บาทนะจ๊ะ แล้วหมุนกันไปต่อที่ 40 บาทจ้า ได้อีกแล้วนะคะ รับรางวัลอ้าวไม่ได้เลยได้มาแค่นั้นแหละค่ะเมื่อกี้นี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะคะ คุณพี่เงินรางวัลนะคะ จะขึ้นตามนี้เลยนะคะ คุณพี่ก็คือเหมือนแบบเราได้สีไหนแล้วได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆมันก็จะได้ยอดตามนี้เลยนะคะ อาซีแล้วไปกันต่อเลย โอ้ย ตั้งแต่ตอนนั้นก็ยังไม่โดนสักรางวัลเลยนะคะ พี่ๆหรือเราต้องเปลี่ยนเบสไหมอ่ะ รับรางวัลจิ๋วนำโชคนะคะ รางวัลจิ๋วนำโชคนะคะ รางวัลจิ๋วนำโชคอยู่ที่เท่าไหร่ 1,000 บาทจ้า รางวัลจิ๋วนำโชคอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ๆ ไปซีไปต่อเลยรับอีก 40 บาท ท้ายๆน่าจะโดนแล้วนะคะ รับอีกแล้วค่ะพี่รับอีกแล้วไอ้เต้าตัวเขียวมารับไป 400 นะจ๊ะแล้วก็หมุนกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ พี่หมุนไปเลย หมุนไปรับอีก 40 บาทนะคะ แล้วก็หมุนไปกันต่อเลยค่ะ พี่หมุนไปกันต่อเลยนะคะ ก็ยังไม่โดนสักรางวัลเหมือนเดิมนะคะ คุณพี่ โอ้ยรับแล้วค่ะ เต้าเขียวมารับไป100นะจ๊ะ แล้วก็ไปกันต่อค่ะ ไปค่ะรับอีกแล้วนะคะ รับ140 บาทคือเต้าเขียวเต้าแดงนะคะ แล้วก็ไปกันต่อค่ะ ไปค่ะ ไปอีกค่ะ รับแล้วค่ะ140นะจ๊ะ ไปต่อค่ะ แล้วแวะรับรางวัลอีก40 บาทค่ะ ไปต่อค่ะ หมุนไปจ้า ขอรางวัลก้อนโตจ้า เอา40 บาทนะคะเมื่อกี้นี้ รับอีก100 200 บาทนะจ๊ะ200 บาทนะคะ คุณพี่ อย่าลืมนะคะ พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง MilkTea ให้ด้วยนะคะ เข้ามาดูหรือมาดันคอมเมนต์ให้น้องหน่อยนะ ช่องมันจะได้เปิดนะคะ คุณพี่น้องจะได้มีกำลังใจมาทำให้ดูต่อแบบนี้ทุกวันนะคะ ไปกันต่อค่ะ หมุนไปกันต่อเลยค่ะ รางวัลไม่มีมาเลยหรอ ค่าย FC อันนี้เป็นค่าย FC นะคะ น้องจะพาคนพี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ พอดีน้องไม่ชอบอะไรที่มันเดิมๆอะค่ะพี่ๆ เราก็จะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะ จะหมดหมุนแล้วค่ะพี่ ก็ยังไม่โดนเลย รับเลย เริ่มหมุนอีกครั้งนะคะ คุณพี่ เมื่อกี้นี้ เอา80 บาท อีก80 บาท 120 แล้วนะคะ เสร็จสิ้นการหมุนทั้งหมดจ้า รับคะแนนได้ทั้งหมด120 บาทนะจ้ารอบนี้จ้า หมุนไปต่อเลยค่ะ หมุนไปต่อเลยค่ะ หมุนไปต่อเลยจ้าพี่ๆ หมุนจ้า หมุนจ้า รับอีก200 บาทนะจ๊ะเต้าเขียวจ้า แล้วก็หมุนกันไปต่อเลยนะคะพี่รับ40 บาทนะคะ เต้าเขียวเต้าแดงแล้วได้หมุนอีกครั้งนะคะ รับอีก4รับเป็น80 บาทนะจ๊ะคุณพี่ แล้วก็หมุนอีกครั้งก็รับอีก120 บาทนะจ๊ะ หมุนเสร็จทั้งหมดแล้วนะตอนนี้นะคะ คุณพี่ก็รับคะแนนไปที่120 บาทจ้า และหมุนกันไปต่อเลยค่ะ หมุนไปต่อรับรางวัลกันอีกแล้ว140จ้า แล้วก็รับกันอีกเอาไม่รับนะจ๊ะรอบนี้ยังไม่รับนะคะ คุณพี่ เหมือนแบบว่าถ้ามันเสมอกันน่ะ เราก็จะได้รางวัลนะคะ พี่ๆแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ เล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ก็เล่นได้จ้า มาหาเงินค่ะพี่ๆ มาช่วยกันหาเงินค่ะพี่ ไม่แนะนำเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีให้เข้าเล่นนะคะ คุณพี่ น้องอายุต่ำกว่า18 ปีไม่สมควรเข้านะคะ อันนี้มันเป็นแบบ มันไม่สมควรนะเนาะ โอเค ตามนี้นะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ เป็นผู้ใหญ่เล่นได้นะ กดลิงก์มาหาน้องได้เลยนะ หน้าโปรไฟล์อ่ะ ใต้คอมเมนต์อ่ะ เดี๋ยวน้องปักลิงก์ไว้ให้นะ อย่าลืมนะ แอดมานะ แอดมานะ น้องมีเกมให้เล่นมากมายหลากหลายเลยนะพี่ๆ อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่ามาแนะนำด้วยกันนะคะ คุณพี่ มาแนะนำให้ฟังนะจ๊ะ ยังไม่โดนสักรางวัลเลยนะ จะหมดหมุนแล้ว โอ้ย โอ้ย รับ40 บาท ห่อเหี่ยวจิตใจเหลือเกินนะคะ เห็นยอดแล้ว ห่อเหี่ยวเหลือเกินวันนี้ โอ้โห รับที่100 200 บาทนะจ๊ะ ไปต่อรับอีกแล้วค่ะ100สงสัยมันจะเขียวนำโชคนะคะ ได้อีก140นะจ๊ะ เขียวนำโชคหรือเปล่า ไปเปลี่ยน50หมุนดีกว่าคุณพี่ รับไปเลยค่ะพี่ หนูไปเบท120แล้วนะ โอ้โห พอเปลี่ยนเบทพี่ดูดิ รับรัวๆเลยอะ ดูดิ ลูกนี้เปลี่ยนต้องนานแล้วนะ เปลี่ยนราคาเล่นต้องนานแล้วนะพี่ รับอีก160 บาทนะจ๊ะ ยังไงวันนี้น้องไปก่อนดีกว่านะคะคุณพี่ เปลี่ยนปุ๊บยอดพุ่งเลยอะมันดีอย่างนี้นะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ